เป็นเสาที่ทำให้ผ้าเหลืองร้อนไฟลุกเลยทีเดียว สำหรับสีกาใบตอง หลังจากมีคลิปเสียงพระกาโตะอดีตพระนักเทศน์ชื่อดังพัวพันกับสีกาหลุดออกมา เช้าโชจนพระกาโตะต้องสึกเพราะผิดแน่ๆ เพราะหลังจากทั้งคู่ได้สารภาพผ่านทางรายการโหนกระแสว่ามีซัมติงกันจริงงานนี้ฝ่ายหญิงเลยโดนขุดประวัติว่าเป็นใคร ก็ได้ความจริงว่าใบตองเป็นพริตตี้ อายุ สามสิบเจ็ด ปีและทั้งยังเคยคบกับดารารุ่นใหญ่ ล่าสุดมีคนขุดคลิปใน ติ๊กต็อก ของใบตองเป็นคลิปตอนที่เจ้าตัวทำงานพริตตี้ และกำลังอ้อนคนที่ติดตามในโซเชียลครบ สองหมื่น พร้อมแจกจุ๊บรัวๆ ทั้งแซบและขี้อ้อนสุดๆ พระกาโตะอดีตพระนักเทศน์ยอมรับว่าพาฝ่ายหญิงไปดูเขื่อนจริง มีความสัมพันธ์กันจริง ตนพลาดเพราะอายุยังน้อยและถูกผู้หญิงยั่ว ตั้งแต่รอบแรกมาก็โดนบังคับเอาเงินมาตลอดถ้าหญิงบอกว่าหลวงพี่ฉันมีหนี้ประมาณ สามหมื่น บาท เราพลาดกันแล้วต้องรับผิดชอบนะทำให้ต้องคอยให้ตลอดเหมือนโดนแบล็กเมล์ กาโตะยังเล่าต่อว่าเราพลาดเราเผลอใจไปแต่ว่าสังคมเข้าใจแฟนคลับทุกท่านเข้าใจ แต่เราไม่อยากออกสื่อก็ผู้หญิงเดี๋ยวเขาดีเดี๋ยวเขาร้าย ที่นี้เขาบอกต้องใช้เงินเท่านั้นเท่านี้เราก็โอนไปให้พอโอนไปก็เก็บเป็นหลักฐานตอนแรกก็นึกว่าจบแล้วเพราะเราโอนไปปั๊บเขาบอกว่ายังมีค่านู่นค่านี่อีกต้องโอนมาให้อีกนะเราก็โอนไปให้อีก ต้องบอกกับสังคมว่าเงินนี้เป็นเงินส่วนตัว หลังจากพระกาโตะออกมาโลกภายนอกมีเงินติดตัวแค่ สี่พัน บาทเท่านั้น อดีตพระกาโตะยังบอกอีกว่าจะสึกนานแล้วตั้งใจไว้นานแล้วคิดว่าจะสึกปลายปีนี้สงสารวัดมากเจ้าตัวยังยืนยันอีกว่าจะไม่กลับไปคบกับฝ่ายหญิงอีกแน่นอน คงต้องตามติดตืดกันอีกว่าเรื่องนี้จะจบยังไง